สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะดูเหมือนว่าสาวใบเตยอาร์สยามตอนนี้ต้องจับตาเรื่องหัวใจของเธอเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าหลังๆมานี้รูปคู่กับดีเจแมนก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแถม่สาวใบเตยยังผอมลงเพรียวลง
ค่ะคุณ ใช อืม
อกหักหรือเปล่าหรืออย่างไรและที่สำคัญใน Instagram ของเธออัพภาพคู่กับผู้ชายคนอื่นด้วยค่ะ หลายคนจับตามองนะคะว่าหนุ่มคนนี้ใช่หนุ่มคนพิเศษคนใหม่หรือเปล่าหรือหรือจะเป็นใครที่เป็นความลับอัปเดตอะไรหรือเปล่า
ค่ะคุณ อืม
หลายคนบอกว่าตกข่าวหรือเปล่านี่เขาเลิกกันเมื่อไหร่หรือยังไงใบเตยยืนยันชัดเจนยังไม่ได้เลิกกับดีเจแมนนะคะนี่แหละแต่ว่ามีการโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มใหญ่นอกวงการแบบสนิทสนิทระหว่างที่ไปเที่ยวต่างประเทศดูแล้วใครก็พอจะเอ๊ยยังไงล่ะความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะแท็กตลอดเลย
เออใช่ คือถ้าโพสต์เนี่ยถ้าดูเผินๆ เอ๊ะ มันเหมือนคน
ใช่
มัน มันเหมือนคู่รักกันเออเผินๆอะนะ
ใช่คือในแต่ละภาพเนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนั่นเองนะคะแล้วแคปชั่นแต่ละรูปนะยกตัวอย่างเช่นดูแลดีไปอีกแถมยังมีอีโมติคอนหัวใจสองดวงนะคะก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเธอกับดีเจแมนตอนนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวให้ใบเคลียร์ใบเตยเคลียร์เองเลยดีกว่านะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเอาจริงๆแล้วเป็นเพื่อนพี่แมนคนรู้จักกันหมดดูแลดีมากค่ะสนิทสนิทหมอหนุ่ม
ค่ะแค่นั้นคือเป็นแค่พี่น้อง
พี่น้องค่ะเป็นเป็นคุณหมอที่รักษารอยสักพี่แมน
พี่แมนก็รู้จัก
ใช่รู้จักยังสัมพันธ์กันดีค่ะก็ปกติแต่ว่าค่อนข้างคนไม่ค่อยได้เห็นลงรูปเพราะว่า
ไม่
เออพี่แมนเขาก็ไม่ค่อยโซเชียลเราก็ จะลงแต่รูปที่เป็นเรา
ยืนยันความสัมพันธ์กับพี่แมนว่าตอนนี้ไม่ได้เลิกกันแน่นอน
ไม่ได้เลิกค่ะไม่ได้เลิก
ชัดเจนนะคะไม่ต้องเมาส์ไปไกลเพราะว่าดีเจแมนรู้จักคุณหมอคนนี้เป็นอย่างดีเป็นคนลบรอยสักให้พี่แมนอะไรด้วยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณหมอเองก็อัพภาพคู่กับน้องใบเตยแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณ
แคปชั่นว่า night trip with น้องรักนะคะใช้คำว่าน้องรักชัดเจนนะคะว่าไม่มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ค่ะ
เออ นั่นแหละนะคะ เออ โอ๊ย แฟนคลับอย่างเราก็สบายใจเนาะ เขายังรักกันดีค่ะ